หนูเท่าไหร่ เอาที่ไหนมาฮะ ข้างบนของใครเอาตังไป ไม่ได้ของหนูไม่เหรอ อ่ะหนูซื้อแล้วก็ครูก็ต้องให้ตังค์หนูสิ ฮะ เอาซื้อมาไว้ให้อาจารย์เอาทำดินละอาจารย์กินละ เพราะว่าเมื่อกี้ครูแอนเอาของครูไปแล้วไง ครูใส่ครูเอาใส่มาขวดเล็กขวดเดียว ไม่กินน้ำไม่ได้อ่ะต่อไปเลยค่ะทำนองที่สอง ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. ถึงไหมเนี่ยสูงมากเลย وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. ต่อไป إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. นี่คือทำนองที่สองทำนอง ซอบา นะต่อไปทำนองที่สามนักเรียนที่ไม่ได้ติ๊กไว้นักเรียนต้องติ๊กนะเพราะการเรียนทำนองเนี่ยได้เปรียบตรงที่ถ้าเธอจำได้หนึ่งทำนองเธอสามารถเอาไปใส่สุเราะห์อะไรก็ได้แต่ถ้าเราเรียนเป็นสุเราะห์เนี่ย เป็นสี่ทำนองเลยจำสี่ทำนองสี่ทั้งสุเราะห์เลยแต่ไม่ได้แยกทำนองเนี่ยนักเรียนไม่สามารถเอาไปต่อยอดได้เลยนะคะ ถ้าอันนี้นักเรียนจำทำนองได้เขาเรียกว่าจำโน้ตได้ถ้าจำเสียงได้เนี่ยนักเรียนสามารถเอาไปใส่กับสุเราะห์อะไรก็ได้เราก็หัดแต่งทำนองไป เอาต่อไปทำนองที่สามทำนอง นะวัน تكاد تميز من الغيظ ฮะรอกะที่สอง คุลมาอุลกียฟีฮาฟาวจุ ซะอะละฮุม คซะนะตุฮา อันนี้ก็คือวะกอฟ วะกอฟแปลว่าหยุด วะกอฟแปลว่าหยุดนะนักเรียนคือหยุดวะซ้อนแปลว่าและต่อนะหยุดและต่อ นอซะอะละฮุม ซะอะละฮุมคซะนะตุฮา อะลัมยะติกุมนะซีร ต่อไป กาลูบลา กดจา นะนซีรุ ฟะกัซซับนา ต่อมา ฟะกัซซับนา วะกุลนา มานัซซะลัลลอฮุมิน ชัยอินอินอันตุมนี่คือจบทำนองนะวันนักเรียนกากบาทไว้เลยแต่เดี๋ยวจะมีวะกอฟฟะซ้อนขึ้นไปที่วะกุลนาก็คือทำนอง ราสเป็นทำนองใหม่แต่ว่าจบที่อินอังตุ้มนะคะเป็นทำนองนะวันนะนักเรียนกากบาทไว้เลยนี่คือจบทำนองที่สามเอาตากาดูตะไมอีกรอบเอ่อ เอ่อเอาทำนองนะวันอีกรอบหนึ่ง تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ต่อไป فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. ต่อไปค่ะ قالوا بلى قد جاءنا أنا نذير فكذبنا ต่อไปค่ะฮารากะสุดท้ายทำนองนะวัน فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم เอา فكذبنا อีกรอบหนึ่ง فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم อันนี้ก็คือจบทำนอง นาวันนะคะอ่ะเราย้อนไปที่สามร้อยเก้านะเดี๋ยวเพื่อลืมสามร้อยเก้า สุเราะห์อัลมุมินูนนะนักเรียนเปิดหน้าสามร้อยเก้า อันนี้ครูสอนเป็นสุเราะห์แรก สุเราะห์แรกที่นี่ก็คือใช้เวลาจบสี่ทำนองเนี่ย ปีปีหนึ่งหรือปีกว่า ต่อมาสอนสุเราะห์ที่สองก็คือสุเราะห์อัลอินชิกอก เป็นสุเราะห์หมายความว่าทำนองใหม่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแต่สุเราะห์อัลมุมินูนหรือสุเราะตุลมุมินูนเนี่ยก็จะเป็นทำนองไม่ได้เก่านะนักเรียนแต่ว่าเป็นทำนองที่นานแล้วอ่า ต่อมาเป็นสุเราะห์อัลอินชิกอกที่ครูแอนแต่งขึ้นมาก็เป็นทำนองใหม่มาอีกคือสมัยใหม่มาหน่อย นะสุเราะห์อัลอินชิกอกเนี่ย เคยมี นักเรียนชายท่านหนึ่งนะที่มาเรียนกับครูแล้วปรากฏแล้วก็ติดเลยสุเราะห์อัลอินชิกอกเนี่ยนะ และต่อมาก็ สุเราะห์นี้เป็นสุเราะห์ที่สามคือถ้าเรียนจบสี่ทำนองเลยนักเรียนต้องใช้เวลาสี่เอ่อใช้เวลาสี่ทำนองใช้เวลาปีกว่า ครูสอนที่นี่น่าจะประมาณปีที่หกปีที่เจ็ดแล้วนะ แต่ว่าครูมาแค่เสาร์ แต่ก่อนสอนวันศุกร์ สอนวันศุกร์เดี๋ยวนี้มาเสาร์เสาร์วันเสาร์เปลี่ยนมาเป็นวันเสาร์เนื่องจากวันเสาร์เนี่ยมีสอนตอนเช้าแล้วที่หนึ่งก็มาให้ทีเดียวเลยเพราะไม่งั้นครูก็จะต้องมาศุกร์และเสาร์ไอสอนออนไลน์ของครูมันก็จะต้องหยุดชะงักสี่วันเนี่ยครูสอนออนไลน์นะนักเรียนวันละสามคนตั้งแต่ หกโมงตั้งแต่ทุ่มบางทีก็หกโมงครึ่งบางทีก็ทุ่มหนึ่งไปถึงสามทุ่มทุกวันสี่วัน อย่างเนี้ยถ้าสัปดาห์ไหนครูหยุดไปเนี่ยวันจันทร์หรือวันอาทิตย์ครูก็ต้องไปสอนแทน สอนออนไลน์วันละสามคน อย่างนี้ทุกทุกวันเลยแล้วมาก็ไม่เท่ากับอาทิตย์หนึ่งเนี่ยครูไม่ได้หยุดเลยอย่างวันจันทร์เนี่ยครูจะต้องกลับไปสอนให้เขาละเพราะว่าบางคนครูวันไหนครูป่วยหรือวันไหนครูไม่ว่างเนี่ยครูก็จะต้อง หยุดสอนไปก็จะต้องสอนแทน นะเพราะครูเนี่ย ต้องทำตามที่ อัลลอฮ์ได้วางไว้ได้กำหนดไว้ว่าสอนให้ตั้งใจและสอนจริงๆนะ ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอ่าไม่สอนไปวันวันหนึ่งอ่านได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้อย่างนั้นน่ะครูไม่สอนนะฉะนั้นความคิด มันไม่เหมือนกันของครูสอนสอนตั้งใจสอนและให้ได้จริงๆนะแต่คนอื่นจะยังไง